กดเลขนี้ ยี่สิบสาม
วันนี้ก็มวยมีทั้งนับน็อกแตก แล้วก็คะแนนนะครับมีทุกอย่างพร้อมเลยดูมวยมันมวยสนุกก็ต้องที่นี่นะครับซุปเปอร์มวยไทยไฟถล่มโลกแล้วก็ทุกอย่างนี่รุนแรงดูเดือดแล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็มีแตกตลอดเลยทีเดียวมาถึงคู่สุดท้าย จำสัปดาห์นี้เลยนักมวยทางด้านมุมน้ำเงิน ขาวผ่องขวัญใจศรีโคตรจากสปป.ลาว
นักชกจากสปป.ลาวครับขาวผ่อง ยี่สิบแปดไฟต์นะครับชนะยี่สิบแพ้แปด
และมาพบกับนักมวยทางด้านมุมแดง ออกศึกพิษณุยิมจากประเทศไทย
ชกมาสามสิบครั้งครับ ชนะยี่สิบสองแพ้แปดเขาคือออกศึกพิษณุยิม ไอ้หนูหน้าอ่อนจากประเทศไทยครับ วันนี้เราปิดท้ายด้วยมวยดาวรุ่งนะครับเด็กๆห้าสิบเจ็ดกิโลกรัม ออกศึกสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบครับ ส่วนนักชกจากลาวนะครับขาวผ่องหนึ่งร้อยหกสิบแปด สูงต่ำนิดเดียวฮะ
ครับ
สีผิวก็เหมือนกันนะ
<laughs>
ออกดำๆแดงๆนะ
ฮะ
ทั้งคู่ ขาวผ่องขวัญใจสีโคตรนี่อายุสิบหกปีเท่านั้นเองนะครับชื่อจริงว่าสายาสอนโพนสวรรค์ เป็นนักชกในสังกัดของขวัญใจสีโคตรนะครับเป็นค่ายใหญ่ของสปป.ลาว อาวุธมวยไทยถนัดครบเครื่องนะครับ โดยเฉพาะเตะขวาต่อยขวา ไฟสุดท้ายนะครับเจ้าขาวผ่องขวัญใจสีโคตรนี่ชกในสปป.ลาวแล้วก็เก็บชัยชนะด้วยคะแนนมาได้ครับ
ครับส่วนมุมแดงครับออกศึกพิษณุยิมครับอายุแค่สิบสี่ปีเองนะครับ กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองโรงเรียนสุรศักดิ์มนตรี
อ๋ออยู่นี่เอง
ชื่อจริงว่าชัยวัฒน์ คำมุงคุณครับ
ครับ
เกิดที่อำเภอคงจังหวัดนครราชสีมานะครับ ซ้อมอยู่ที่ อ่าล้อหนึ่งพันสี่นะครับอยู่แถวดินแดง
ครับ เรียนหนังสืออยู่แถวนั้นฮะ
ต้องเรียกว่าขวัญใจนักเรียนได้ไหมอาจารย์ได้เลยได้เลย
ใกล้ๆขวัญใจนักเรียนได้ได้ได้ ผมถามแล้วแก
เข้าเลย
ยังเรียนอยู่มสาม
ใช่ครับ
อายุเพิ่งจะสิบห้าเท่านั้นเอง
อืม
อายุสิบห้า
ก็สมัยก่อนก็มีโอ้โหขวัญใจนักเรียนนี่ก็คือ
เยอะ
เยอะมากรุ่นแรกๆก็คือสุกเกษมเกศสงคราม
เยอะเยอะ สุกเกษมอืมคนที่หนึ่ง
แล้วก็มาประวิตรศรีธรรม
อ่า
ถ้าตอนเนี้ยฮอตๆเลยก็คือแสงมณี
แสงมณี
สอเทียนโพ
ตอนนี้เป็นนักศึกษาไปแล้ว
นักศึกษาแหละขวัญใจนักศึกษา
<laughs> นี่ล่าสุดได้รางวัลนะที่
ถ้า ครับ
ได้รางวัลนักมวยยอดเยี่ยมของราชดำเนิน ราชดำเนินดิ
ครับครับ
ราชดำเนินได้ แล้วผมว่ามีลุ้นนะ มีลุ้นรางวัลสยามกีฬาอวอร์ดด้วยแสงมณี
ครับ
แสงมณีกับเสกสรรเนี่ยลุ้นกันสองคน
มาดูนักชกวัยกระตอกกันบ้างนะครับ
สิบห้าสิบหก
<laughs> อ่าสิบห้ายกยกสิบหกย่อนย่อนอาจารย์โอ้โหฮะครับ
เอ อ คู่นี้น่าจะสนุกนะเพราะว่ามวยเล็กๆนี่นะคุณนนท์นะ อาวุธนี่หมัดเท้าเข่าศอกนี่ออกกันแบบรวดเร็ว กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีครับได้แก่กรรมการมุนีลิ้มมงคลชัยกุลครับ
นี่ปาดหัวตัวเท่ากันนะครับภาษามวยว่ากันแบบนี้ ผู้ถอดมงคลของมุมแดงครับก็คือ
ครับ
รุ่งสวัสดิ์นะครับ
ครับ
หรือพยัคฆ์โขงเจียม
อืม
<laughs> อดีตนักอนุมวยเก่า
ทางด้านมุมน้ำเงินนี่ก็เป็นลูกพี่ใหญ่ของสกุลวงศ์ไง
ใช่ครับ
นี่
สกุลวงศ์ขวัญใจสีโคตร
ใช่
ค่ายพี่ค่ายน้องกัน
นี่เดินทางไปกัมพูชากับเรามา
ครับ
นะเมื่อสองวันก่อน มาปิดท้ายครับ นักชกวัยรุ่นโอ้โห ไม่ฟังอีลาค่าอีลมเลยครับ นักชกจากสปป.ลาวครับ โอ้โหเอาละสนุกแล้วคุณนนท์
ครับมาดูเรียกว่าคลื่นลูกใหม่ครับไทยกับลาว เป็นยังไงครับ จะออกหัวออกก้อย เดี๋ยวก็รู้ว่าไผเป็นไผครับ
ขาวผ่องขาวผ่อง แหมชื่อดีซะด้วยนะ
<laughs> ชื่อดีชื่อดัง
คนนี้คนนี้เรียนแบบทวีอภรมหานะขาวผ่อง
ใช่ครับ พี่ขอปองนี่เก่งทั้งมวยไทยเก่งทั้งมวยสากลสมัครเล่น
วันนี้เจอกับออกศึกครับออกศึกจะออกศึกไหวไหม
อ่ะ
ออกศึกเอาระวังกระจับนิดหนึ่ง
น่ารักทั้งคู่นะครับดูการยืนมวย อาวุธที่ออก ดูการเตะครับของขุดคลื่นลูกใหม่ เตะซ้ายเตะขวาเตะขวาคืนติดบังครับ
ออกศึกไม่กลัวครับ ขาวพองโอ้โหเตะโอ้ยหลวมครับหลวมหลวมคุณนนท์
ขาวพองหลุดแล้วเหมือนจะกระโดดพันศอกครับอาจารย์แต่ตัวเองเสียหลัก
เออ กลายเป็นหลวมไปเลยนะ
ครับ ชิงจังหวะกันอยู่ครับกลางเวที ต่างฝ่ายต่างไม่ถอยครับพยายามจะบีบเกม แลกแข้งกันโอ้โหปักศอกทีครับออกศึก แม่กำลังน่ารักเลยนะครับรุ่นนี้ เยาวชนรุ่นใหม่ทั้งคู่
อนาคตนี่ตัวใหญ่ทั้งคู่นะผมว่านะ
โครงสร้างใหญ่
เอ่อตอนนี้เพิ่งสิบสี่ สิบห้านะ
อีก สองสาม ปีเนี่ยอาจารย์
โอ้ยอีกสี่ห้าปีนี่ไปร้อยเจ็ดสิบแปดสิบเลยออกศึกเนี่ย
เออ ครับ
ดูตัวโตด้วยล่ะผมดูโครงสร้างดูกระดูกนะ เอาแข้งขวา
โอ้โห
แหมมวยคู่นี้อาศัยอาวุธยาวๆครับลูกเตะ นี่นะครับ ใส่กันยาวๆนะคุณนนท์นะ
ใช่ครับ และอ่อนด้วยกันนะครับ โอ้ยหลุดครับ ฝากรอยเท้าเอาไว้ครับแข้งนี้ ขวาได้เกี่ยวเตะขวาคืนทีหนึ่งกระเด้งไปเลย ออกศึก เบียดดีครับทีบเตะขวาไม่ถึงดึงหลบทันทีบตัวเองเสียหลัก
เสียเหลี่ยมเสียทรงครับ บริเวณหน้าผากของเจ้าขาวผ่องนะครับ
เริ่มเป็นลูกมะกรูดเล็กๆครับ
<laughs> เป็นมะนาวมะนาวผ่าซีก
ทาน มะนาวก่อนนะมะนาวก่อน
มะนาวผ่าซีก
อ่าเล็กๆเล็ก
ยังไม่แตกยังไม่แตกเขาเรียกโนโน
ๆอ่าโนนี่คือพิษสงของศอก ศิลปะแม่ไม้มวยไทย
ต้องย้ำครับ ย้ำไปเลยออกศึกโอ้โหตัดล่างดีครับ แม่ลูกตามน้ำเกือบจะโดนปลายคางเลยนะ โอ้โห ขาวผ่องแกออกอาวุธยาวๆครับแต่ดูน้ำหนักดีฮะ
ครับ
หมดยกครับ เจอกันทุกวันอาทิตย์ครับซุปเปอร์มวยไทยไฟท์ถล่มโลก ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาทีถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีโดยประมาณนะครับ โอ้โหโดดปักศอกลูกนี้
<laughs>
หลวมนะผมว่าเจ้าขาวผ่องแกเข้ามวยแก นะมันหลวมไปหน่อยมันหลวมไปหน่อย
ใช่ครับ
ก็เด็กๆไงอย่างนี้นะ
ใช่ครับใช่ครับ
เออยังเด็กอยู่ยังเด็กอยู่
อืม ประสบการณ์ยังน้อยครับ
เออ
อืม
แต่ของเรานี่รัดกุมนะออกศึก ไม่บุ่มบามตั้งรับดี เนี่ยครับพอหลุดมาโดนครับโดนลงโทษ มาถึงยกที่สองแล้วครับคู่สุดท้าย ซุปเปอร์มวยไทยไฟท์ถล่มโลกครับ
เอาละครับแดงออกศึกไทยน้ำเงินขาวพองสปลาวเดินบ้างครับขาวพอง ค่อยๆเบียดเข้าหาเตะขวาเตะซ้ายโอ้โหครับ แม่เตะไม่ถึง ออกศึกนั้นว่องไวกว่าครับเนี่ยดูว่องไวกว่าและออกขวาขวาแม่นครับ
กองเชียร์ของขาวผ่องก็เยอะครับใน Workpoint Studio นะคุณนนท์นะ
ใช่ครับ
พี่น้องชาวไทยเชื้อสายลาวเยอะ
อ่า แล้วก็คนทางลาวก็ดูเยอะนะครับอาจารย์
ใช่ใช่วันนี้คนแน่นมาก
คนทางฝั่งนู้น ดูเยอะมาก
ทุกวันอาทิตย์ครับเจอกันที่นี่ครับ หมายเลขยี่สิบสามครับเวิร์คพอยท์กับมวยมันๆนะครับ ขยับขยับโอ้แล้วครับ ดูจะคุมสถานการณ์ได้ดีแล้วครับออกศึก
เป็นคู่ปิดท้ายประจำค่ำคืนวันนี้นะครับ ซุปเปอร์มวยไทยไฟท์ถล่มโลก วันนี้มีหลายรสชาติเลยนะครับ ทั้งแตกทั้งน็อกทั้งนับโอ้โห ครบเครื่องเลย มันเหลือเกิน
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งมวยรอบนะคุณนนท์นะ ผู้ชนะเลิศเนี่ยชนะด้วยศอกทั้งนั้นเลยแล้วก็แตกเจ้าชาลีรอบชิงก็ฟันศอกเขาแตกอีกชนะอีก
ครับ อืม ครับ นานๆทีจะหลุดเข้ามานะครับชาลีนักชกจากออสเตรเลียอาจารย์ อืม บนเวทีครับ
อาจจะได้ดูกันอีกฮะ
ใช่ใช่
เอ้ยนี่แหละครับ โดนลงโทษครับ มีละหลวมไปหน่อยครับเจ้าขาวผ่อง แข้งซ้าย ซ้ายยาวๆครับ นี่แหละครับหลวมครับหลวมหลวม
<laughs> หลักฐานไม่มั่นคง
ตอนนี้หน้าผากเริ่มเริ่มจะเกินผ่าซีกแล้วนะ
เออ
สักครึ่งลูกแล้ว โนโนมากขึ้น
เบียดดีครับออกศึก เด็กจาก เมืองย่าโมลูกหลานย่าโมครับโคราช
นครราชสีมานี่เป็นเมืองนักมวยเลยนะคุณนนท์นะ
โอ้โหเมืองมวยดังเลย
มวยเยอะมาก
ใช่ครับดังๆเพียบเลยนะครับ
เนี่ยวันนี้เจอลูกพี่เขาเนี่ยเขาบอกว่าเคยปะทะกับ
ธงชัยสอธีรชัย
ธงชัย เออนี่แหละนี่แหละ
อ่า
ลูกพี่ของออกศึกนะครับปะทะกับธงชัยมาแล้ว
โอ้โหครับ ประสานแข้งกัน ดูเข่าครับดูวงใน วงในก็ไม่ไม่ชัดเจน ช่วงปลายยกสอง ใครจะได้ ชิงจังหวะประสานแข้งกันโอ้โห สองดอกเลยครับ
ซุปเปอร์มวยไทยไฟถล่มโลกครับคู่สุดท้าย เดินทางมากำลังจะถึงยกสุดท้ายครับ ดูภาพช้านิดนึงฮะนนท์
ครับ โอ้โหลูกนี้แม่ เตะกวาดไม่ถูกครับ เจอเข้าไปเอียงเลย
เสียเหลี่ยมเสียทรงเลยนะ
เออ คือนักชกสปป.ลาวเตะหลุดบ่อยครับ
เดี๋ยว หลุดบ่อยหลุดบ่อย
อืม
จังหวะจากคนยังละละหลวมหลวมอยู่
ใช่ครับ
เดี๋ยวจบรายการนี้แล้วติดตามนะครับใครเป็นแฟน ไมค์ทองคำเดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ตไมค์ทองคำต่อจากรายการเรา สี่ทุ่มครึ่ง นะฮะสี่ทุ่มครึ่งแต่อาจจะมาเร็วก็ได้นะ คอนเสิร์ต ยกสุดท้ายครับ
ดูครับว่านักชกสปป.ลาวจะแก้เกมยังไงครับแก้เกมยังไง
สั่งลุยแล้วสั่งลุยแล้ว
พี่เลี้ยงบอกลุยเลย
เออ
มาต้องย่านมาต้องย่าน
ก้องนภาก้องนภาแฟร์เทค บอกลุยเลย ขาขาบอกให้เตะขา
มีเท่าไหร่ก็ใส่ให้หมดครับ
เออเตะขา เดินบอกสั่งเดินเอาขาพองลุยเข้าไป นี่แหละครับมันหลวมนะ
ใช่ยังละหลวมอยู่ครับ
เออหลวมเข้าไปในหลวม
อืม ก็ต้องหาประสบการณ์ไปนะครับ
นักชกวัยละอ่อนครับใกล้เคียงกันครับสิบห้า สิบหก นี่ครับ ต้องติดตามเด็กคนนี้ดีครับออกศึกเอาแล้วครับเอ้ยเจ้าหนีไปไหนอย่าหนีไปไหน เอ้ยแกวิ่งวิ่งหนีร้อยเมตรเลยนะ
ครับ หลบหลบเข่าหลบแข้ง
สวมวิญญาณนักวิ่งระยะสั้นเลย ออกศึก ขาวพอง
แต่ก็ถือว่ามีความพยายามสูงนะครับนักชกสปป.ลาวขาวผ่อง
ถือว่าชกกันได้สนุกนะ
ครับ
สนุกสนุก <laughs> กรรมการชักรำคาญ บอกให้ชกกันหน่อยเออ
ออกอาวุธเยอะๆครับออกอาวุธเยอะๆ
เออมาชกที่เวิร์คพอยท์แล้วต้องชกให้สนุกครับ ซุปเปอร์มวยไทย บัวขาวจะได้จัดอีกนะ ชกสนุกเดี๋ยวจัดให้อีก
แพ้ไม่เป็นไรครับ ถ้าเกิดต่อยสนุก บัวขาวไม่ทิ้งอยู่แล้วครับ ดีเล่นกองรัวแล้วครับช่วงท้ายของยกสุดท้าย คู่สุดท้ายด้วย ไม่เดินแล้วครับ ขาวผ่อง กรรมการแยกออกมา ไม่เดินครับ ออกศึกก็คุมคุม ไม่รีบไม่เร่งแล้ว มั่นใจในผลงานของตัวเองครับ เตะขวา น้ำหนักก็ถดถอยลงไปครับ ซ้าย ไม่มีน้ำหนักครับ ดูโอ้โหดูออกศึกบ้างเตะขวาต่อยขวาแล้ว <laughs> ต้องล่าถอยโอ้โหประสานด้วยขวาเอาอีกชุดหนึ่งครับ เอาอีกชุดหนึ่งครับก่อนจะสั่งลาครับเอา เอาสั่งลาแบบมันๆเลย
ก็ ถูกอกถูกใจ ท่านผู้ชมครับ เอาละครับ ปีเร่งกองรัวครับจะหมดยกแล้วครับ
ลูกเตะของออกศึกได้น้ำได้เนื้อกว่าครับหมดยกสุดท้าย
เดี๋ยวต้องลุ้นกันบนเวทีดูภาพช้ากันก่อนนะครับ จังหวะ นี่แหละครับแม่มันมันไม่เข้าเลยนะ แต่เข้าไปมันติดบังหมด
พอติดบังปุ๊บ ก็เข้ามวยหลวมอีกต่างหาก หลวมก็โดนลงโทษเลยครับ เนี่ยหลวมบ่อยครับ โอ้โหลูกนี้กระโดดยันด้วยเข่าครับแม่ พยายามเตะขวาสกัดครับทางด้านนักชกสปลาวโดนหมัดอีกทีนึงโดนหมัดอีกทีนึง <laughs> ต้องล่าถอยไปตั้งหลักก่อนครับไปตั้งหลักก่อน ผมมาอีกทีนึง เตะขวาต่อยขวา
ท่านผู้ชมครับแม่ต่อยไปต่อยมาในคู่นี้หน้าคล้ายกันไปแล้วโอ้โหสูสีแล้วก็ จำง่ายเลยนะครับนักมวยสปปลาวนี่ วันนี้นะครับมีลูกมะนาวที่หน้าผากด้วย เออ แล้วก็ผู้ชนะของมวยคู่สุดท้าย วันนี้ ได้แก่ มุมแดง นักมวยไทยของเรานะครับเป็นผู้ชนะวันนี้นะครับ ท่านผู้ชมครับ ซูเปอร์มวยไทยไฟท์ถล่มโลกให้ได้ชมกันทุกสัปดาห์ทุกอาทิตย์นะครับเวลาประมาณสองทุ่มเศษๆ ก็ทาง ช่อง กดหมายเลขยี่สิบสามของ Workpoint นะครับได้ชมมวยสนุกแล้วก็มวยดูเดือดเร้าใจแล้วก็ตื่นเต้นมีทั้งแตกด้วย แล้วก็ชมฟรีนะครับชมฟรีมาชมกันได้ทุกสัปดาห์เลยทีเดียววันนี้ ต้องขอบคุณนะครับทาง Toyota Hilux Revo วันนี้นะครับที่สนับสนุนกันมาเต็มที่เลยทีเดียววันนี้เราทั้งหมดคงลาแค่นี้ก่อนแล้วก็พบกันใหม่เหมือนเดิมนะครับสัปดาห์หน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านเลยครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ